ยังไม่หมดอนาคตครับเปโตวิชนะครับรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับบอกว่าได้ตกลงต่อสัญญาใหม่กับเชลซีสำหรับ ตัวของเปโตวิชก่อนที่จะย้ายไปยืมตัวที่สตาร์บุก นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนสำหรับเปโตวิชหลังจากฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกแล้วตอนนี้ไปสตาร์บุกและจากนั้นจะประเมินอนาคตของเขาอีกครั้ง ในเดือนมิถุนายนปี 2025 นะครับนี่คือการรายงานจากโรมาโน่นะครับโอ้โหแสดงว่าตอนนี้ อนาคตของเจ้าตัวกับเชลซีเนี่ยยังไม่ได้หมดไปนะครับแค่ รอเวลารอโอกาสถ้าไปยืมตัวแล้วทำผลงานดีแล้วถ้าเชลซีอ้าวใครจะไปรู้อ่ะมาริสกาโดนปลดโค้ชคนใหม่แผนการเล่นแนวทางแท็กติกสไตล์อาจจะไม่ได้ชอบโค้ชที่ใช้เท้าดีก็ได้ อาจจะชอบไม่ใช่ชอบโค้ชอาจจะไม่ได้ชอบผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีก็ได้ อาจจะชอบผู้รักษาประตูที่โอเคเท้าเนี่ยพอใช้ได้ อะไรประมาณนี้มันก็ไม่แน่ไม่นอนถูกป่ะและเผลอๆสมมุติว่า ตัวของเราหรือว่าผู้รักษาประตูของเราที่มีอยู่ตอนนี้ดีไม่พอแล้วเปโตวิช ใช้เท้าได้ดี มากกว่าเดิมมากกว่านี้ก็อาจจะ ดึงกลับมาก็ได้ใครจะไปรู้ผมมองว่าอนาคตของคนเราเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วนะครับก็ มารอดูกันแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่ไปยืมตัวกับสตาร์บุกแล้วกลับมาแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรสำหรับอนาคตของเจ้าตัวกับเชลซีนะครับนี่คือเรื่องราวของเปโตวิช มาที่เรื่องราวของเอนโซกันบ้างนะครับก็เป็นรายงานจากซามี่ม็อกเบลนะครับก็เป็นจากสื่อ Daily Mail นะครับบอกว่า องค์กร Kick It Out ได้ติดต่อไปหาเชลซี เกี่ยวกับการจัดการกรณีเหยียดเชื้อชาติของเอนโซ เฟร์นันเดส มีรายงานว่าตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ขององค์กรเนี่ย ผิดหวังอย่างรุนแรงต่อวิธีที่สโมสรจัดการกับเรื่องราวที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในครั้งนี้นะครับโอ้โหถือว่า เป็นข่าวในเชิงลบ โอ้โห มีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่ขององค์กรผิดหวังอย่างรุนแรงเลยนะครับทุกคนครับโอ้โหถือว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมมองว่าเอนโซเนี่ยน่าจะได้รับการตัดสินโทษในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่านี่มันไม่ใช่ เรื่องธรรมดาแล้วนะครับเพราะว่ามันมีทั้งคลิปมันมีทั้งหลักฐานที่เจ้าตัวร้องเพลงเหยียด ซึ่งตอนนี้การจัดการภายในทีมเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของตัวเพื่อนร่วมทีมเนี่ย หรือแม้แต่ตัวของเชลซีเนี่ยก็ไม่ได้ลงโทษอะไรมากนักแต่ถ้าลงโทษเนี่ย ก็อาจจะเป็นลงโทษที่เป็นเรื่องของการปรับเงินมากกว่า แต่ถ้าเป็นองค์กรพวกนี้เนี่ยสิไม่ว่าจะเป็น Kick It Out เนี่ย น่าจะเป็นการลงโทษที่การโดนแบนมากกว่านะครับโอ้โหถือว่าถ้าโดนแบนเนี่ย เอาตรงๆนะโทษประมาณนี้แล้วก็ เรื่องของคลิปที่มันถ่ายลงไปที่มันหนักขนาดนี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าน่าจะแบนประมาณ10 นัดขั้นต่ำจริงๆแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการปรับเงินด้วยอะไรด้วยนะครับสำหรับเรื่องของเอนโซนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ แนวลบจริงๆนะสำหรับเรื่องขององค์กรที่มีต่อเอนโซนะครับก็มารอดูกันแล้วกันว่าอนาคตของเจ้าตัวเรื่อง โทษเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ มาที่เรื่องของเบนชิเวลกันบ้างนะครับก็เป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับบอกว่าตลาดนักเตะของตุรกีตอนนี้เนี่ย ยังคงเปิดอยู่และเชลซีไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับการปล่อยยืมตัวเบนชิเวลแต่จนถึงตอนนี้นะครับยังไม่มีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาแม้แต่นิดเดียวนะครับโอ้โหนี่คือ รายงานจากแมตต์ลอนะครับโอ้โหถือว่าตอนนี้อนาคตของเบนชิเวลก็คงเปิดกว้างเหลือแค่สโมสรอื่นๆที่ต้องการความสนใจเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งเดียวที่จะทำให้เบนชิเวลนั้นได้ย้ายจากทีมเรานะครับคือ ต้องมี ทีมสนใจก่อนผมมองได้หลายปัจจัยมากๆนะครับหนึ่งเลยอันนี้เป็นข้อหลักๆนะครับสำหรับการที่สโมสรอื่นๆเนี่ย ยังไม่ได้รับความสนใจจาก เชลซีเอาง่ายไม่ใช่ยังไม่ได้รับความสนใจ จากเบนชิเวลก็คือเบนชิเวลเนี่ยยังไม่ได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นนั่นแหละก็คือหนึ่งเลยค่าเหนื่อยของเจ้าตัวนั้นแพง นี่เป็นประเด็นหลักๆนะครับก็เพราะว่าสโมสรปัจจุบันนี้หลายๆทีมเนี่ยก็พยายามที่ จะประหยัด ค่าเหนื่อยจะลดเพดานค่าเหนื่อยกันซะส่วนใหญ่นะครับเนื่องด้วยปัญหา FFP นะครับหรือว่า Financial Fair Play กฎการเงินนั่นเองนะครับก็นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง2เลยก็คือเบนชิเวลเนี่ยร่างกายไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ได้เหมือนยุคทูเคิลที่ได้ UCL แล้วนะครับเพราะว่า ร่างกายของเบนชิเวลเนี่ยเจ็บง่ายเจ็บบ่อยนะครับและปัญหาหลักๆก็คือกล้ามเนื้อข้างหลังนะครับก็คือ กล้ามเนื้อต้นขาข้างหลังหรือเรียกง่ายๆคือแฮมสตริงนั่นแหละก็เป็น จุดที่เบนชิเวลนั้น ยังเป็นบ่อยยังเจ็บบ่อยนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เราก็ยังตัดสินอะไรของเบนชิเวลไม่ได้เพราะว่าเจ้าตัวนั้นได้รับโอกาสลงสนามน้อยมากๆนะครับนี่แหละคืออาการบาดเจ็บกับเรื่องของค่าเหนื่อยที่ ทำให้ไม่มีทีมไหนสนใจเบนชิเวลสักทีนะครับก็มารอดูว่าก่อนที่ตลาดจะปิดเนี่ย อนาคตของเจ้าตัวเนี่ยจะได้อยู่กับเชลซีต่อไปหรือจะได้ออกนะครับ มาที่เรื่องของมาร์ค คูคูเรย่าแล้วกันนะครับพูดถึงเอนโซ มาเรสกานะครับผมตัดประเด็นหลักๆมาเลยนะครับก็ กูกูริยานะครับบอกว่าผมมีความสุข ผมคิดว่าผู้จัดการทีมที่เรามีนั้น ยอดเยี่ยมมากและมีแนวคิดที่ชัดเจน จากหลายๆปีที่มีการเปลี่ยนโค้ชมากมาย ผมก็จะรอดูนะว่าเราเนี่ยจะมีความมั่นคงโดยไม่เปลี่ยนโค้ชได้ไหม และนั่น จะทำให้ผู้จัดการทีมสามารถส่งต่อแนวคิดของเขาออกมาได้ พวกเราตอนนี้เนี่ย ต้องการความมั่นคง เรามีนักเตะระดับท็อปหลายคนและหวังว่าเราเนี่ยจะได้รับ ความอดทนที่ต้องการ ความใจเย็นที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเนี่ยเราแสดงถึงระดับการเล่นของเราแล้ว เราแค่ต้องการความเสถียรเพียงแค่ต้องการความมั่นคงขออภัยครับ และให้โค้ชและนักเตะได้ทำงานเพื่อทำสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นนะครับนี่คือ การสัมภาษณ์ถึงมาเลสกาของคูคูริยานะครับส่วนตัวผมมองว่าสัมภาษณ์ได้ดีนะ แล้วยิ่งเป็นเรื่องของคูคูริยาที่บอกว่า โค้ชเนี่ยมีแนวคิดที่ชัดเจนเนี่ยผมชอบมากๆนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเอนโซมาเรสกาใช้แผนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็น inverted fullback แบ็กซ้ายแบ็กขวาหุบมาเล่นตรงกลางและใช้ปีกเนี่ย จี้1ต่อ1เพราะว่าถ้าหุบมาเล่นตรงกลางปุ๊บจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย บีบมาอยู่ตรงกลางมากขึ้นเล่นตรงกลางมากขึ้นและจะทำให้การจี้ปีกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีกซ้าย ไม่ว่าจะเป็นปีกขวาเนี่ยมันมีโอกาส สร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามมากขึ้นนะครับนี่อาจจะเป็นแนวคิดที่ชัดเจนที่ ตรงๆอ่ะคูคูริยาก็น่าจะชอบนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นถนัดอยู่แล้วอ่ะนึกออกป่ะถนัด การเล่น inverted หุบไปเล่นตรงกลางอยู่แล้วนะครับ มากันที่เรื่องของพาเมอร์ลาเวียแล้วก็โฟฟาน่ากันบ้างนะครับก็เป็นรายงานจากนิซ่ากิเซล่านะครับบอกว่าอันนี้เป็น official เลยนะบอกว่า เชลซีเนี่ย ไม่ได้ใส่ชื่อของเวลลี่โฟฟาน่าโคพาเมอร์และโรมิโอลาเวีย ในทีมสำหรับรายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบแรก การตัดสินใจที่ไม่เรียกทั้ง3คนนี้เข้าร่วมทีมเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุเรื่องของการจัดการความฟิตของนักเตะนะครับโอ้โหทั้งเวสลีย์โฟฟาน่าทั้งโคพาเมอร์ทั้งโรมิโอลาเวียเลยนะก็เป็นทั้ง3คนที่ เชลซีเน้นการพักมากกว่านะครับเอาตรงๆความคิดเห็นของผมเลยนะ หลักๆเนี่ยผมมองไปที่เรื่องของการลงสนามถี่มากเกินไป โคพาเมอร์เนี่ยโอ้โหเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ากำศึกหนักกับเรามาโอ้โหตั้งแต่เนิ่นนานทั้งตอนแบบ pre-season ถึงแม้ว่าตอน pre-season เนี่ยจะมาช้า แต่พอมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสหยุดพักเลยนะถ้าถึงจะหยุดพักเนี่ยก็ หยุดพักก็ตอนที่เป็นตัวสำรองอย่าง บอลคอนเฟอเรนซ์เนี่ยถึงแม้ว่าครึ่งแรกจะไม่ลงแต่ครึ่งหลังพอเชลซีเริ่มแบบต้องการแนวรุกมากขึ้นต้องการประตูมากขึ้น ก็ส่งโคพาเมอร์ลงอยู่ดีนึกออกป่ะ ผมมองว่าถ้าส่งลงบ่อยๆและลงเกือบทุกนัดไม่ให้พักเลยเนี่ย ผมมองว่านักเตะอาจจะเจ็บได้ นี่คือผมมองว่าเชลซีน่าจะห่วงเรื่องนี้นะครับแล้วดูชื่อดิโรมิโอลาเวียด้วย เวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยเป็นทั้งรองผอ.เป็นทั้งผอ.โรงพยาบาลอยู่แล้วอ่ะนึกออกปะมันมีโอกาสเจ็บอยู่แล้วแล้วลาเวียเนี่ย ก็เพิ่งหายมาได้ไม่นาน ผมมองว่าหลักๆเนี่ยก็คือต้องพักแหละต้องพักนะครับแล้วก็โฟฟาน่าเนี่ยถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยฤดูกาลนี้ ดูเหมือนว่าร่างกายจะดีขึ้นนะ แต่ผมมองว่าถ้าจะให้ลงอีกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีการพักเนี่ย ก็คงเสี่ยงอยู่ดีเพราะว่าตอนนี้เซนเตอร์ของเชลซีตัวหลักจริงๆเนี่ย ก็เป็นโฟฟาน่าคู่กับโควิลโฟฟาน่าขวาโควิลซ้ายนะครับสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์นะครับก็ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับขอลาไปก่อน เพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับ บ๊ายบาย